สวัสดีค่ะ Merry Christmas and Happy New Year นะคะ เจอกันแล้วนะคะ กับเพชรกล้าเด็กชายนำโชคและทอฝันนะคะ ก็ ตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะ อ่ะ งวดที่สามหกได้หกสาม อ๋อตรงๆเลยเหรอเพชรกล้างวดที่สามห้า ได้ห้าสามยังไม่ออกเลยงวดที่สามหกได้หกสามอีกแล้วเหรอลูก งวดนี้จะง่ายง่ายตรงๆเลยเหรอลูก วันที่สามสิบธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งท้ายปีหกสามด้วยเลขหกสามเหรอลูก อย่างนี้ตรงๆเลยเหรอหรือสามเก้าเก้าสามเหรอลูก อย่างนี้เหรอกรีดเหรอลูก อ้าย เมื่อวานได้โอหกสามวันนี้ได้โอเจ็ดห้า อืมโอทั้งคู่เลยศูนย์จะมาอีกเหรอเนี่ย โอ้นะหกสามกับเจ็ดห้า เกิดอะไรขึ้นนะโอทั้งคู่สีเหลืองทั้งคู่เลยท่านผู้ชม เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันให้นะคะว่าจะได้เลขอะไรบ้างในงวดนี้แต่ว่าถูกผิดไม่รับประกันนะคะก็แล้วแต่ดวงของคนด้วยน้องให้คนมาเยอะแล้วนะ เพชรก้าเดี๋ยวให้พี่ทอฝันสรุปแม่นๆเลยนะคะลูกนะให้ทุกคนถูกหวยเรายกเพจเลยนะคะเมื่อวานได้โอหกสามวันนี้ได้โอ เจ็ดห้านะคะลูกนะโอเคนะ สวัสดีค่ะ Merry Christmas and Happy New Year นะคะ เจอกันแล้วนะคะกับเพชรกล้าเด็กชายนำโชคและทอฝันนะคะก็ หลายคนคงเห็นแล้วนะคะว่าลูกปิงปองสองลูกได้เลขอะไรบ้างนะคะก็ดิฉันหมุนลูกเมื่อวานคือวันที่ยี่สิบสี่นะคะได้เลขนี้นะ โอ หกสามใช่ไหมคะมันคือหมุนเมื่อวานนะคะแล้วก็หมุนวันนี้ได้ โอ เจ็ดห้านะคะอืมนะก็ได้สองลูก ดังนี้ค่ะสองลูกรวมกันก็ดังนี้เลย นะคะ นี่ลูกแรกอยู่ข้างบนลูกที่สองอยู่ข้างล่างนะคะดูเองนะแคปไว้นะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจเองนะคะเดี๋ยวรอทอฝันอธิบายท้ายคลิปก่อนว่าเลขน่าสนใจมีอะไรบ้างสำหรับงวดประจำวันพุธที่ วันพุธที่เท่าไหร่นะสามสิบธันวาจะส่งท้ายปีมันไม่ใช่วันที่หนึ่งมกราเนาะนะส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีเก่าพอดีเลยเนาะก็เลยแต่งตัวเป็นแซนดี้มาเลยนะขาดเขากวางแรนเดียร์นิดนึงหาไม่หาไม่ได้นะคะนะคะอ่ะแคปไว้นะคะศูนย์หกสามอ่าศูนย์หกสาม โอ หกสามกับ โอ หกเจ็ด ศูนย์สามอ่าศูนย์หกสามกับศูนย์เจ็ดห้าอืมดิฉันพูดอะไรเนี่ยงงเอาใหม่ โอ หกสามหรือศูนย์หกสามนะคะกับ โอ เจ็ดห้าหรือศูนย์เจ็ดห้านะคะตรงนี้นะสองลูกนะอ่ะก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กันนะคะถ้าเกิดใครถูกหวยรวยเบอร์แล้วอยากสร้างร่วมร่วมสร้างเทวาลัยกับน้องเพชรกล้าและทอฝันนะคะที่รังสิตคลองสามนะคะก็ อ่า สำหรับคนศรัทธาเท่านั้นนะคะตามกำลังทรัพย์ไม่มีแต่ว่าบังคับยัดเยียดว่าจะต้องโอนมาเท่าไหร่นะคะ เลขที่บัญชีนี้นะคะระวังเพจปลอมหรือมิจฉาชีพหลอกให้โอนเป็นบัญชีอื่นด้วยนะไม่ว่าจะเป็นร่วมทำบุญสร้างเทวาลัยให้ค่าขนมน้องเพชรกล้าหรือเช่าวัตถุมงคลก็เลขที่บัญชีเดียวนี้เท่านั้นนะคะอย่าโอนบัญชีอื่นนะ เลขที่บัญชีของกสิกรไทยนะคะสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลขที่บัญชีศูนย์ หก ห้า สาม สาม แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่เท่านั้นนะคะศูนย์ หก ห้า สาม สาม แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ชื่อบัญชีนี้เท่านั้นนะคะเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะเพชรกล้าเด็กชายนำโชคเท่านั้นนะคะ